ไม่มี ไม่มีใครตาม เฮ้ยปาคิดเดือนเดียวกับพี่เลยอ่ะพี่คนละกระดัง
เอาเหรอ อ้าวหนูเห็นไปฝั่งนั้นหมดหนูก็เลยเลี้ยวมาดีเลยอ่ะ
คนละกระดังพอดีแบ่งกัน
ปัญหาหลักอ้า
เจอเจอพี่นี่พี่
มาเจอสวเฉยเวอร์จิว
ใช่ ใช่
เขาดักเขาดักพี่มา
ใช่อ้าวตาย
พี่เพื่อนเขาพี่เห็นแล้วแหละ
นนท์อะนนท์
ตายแล้วตายแล้วพี่นนท์ตายแล้ว
เพราะว่า
อ้าวโดนเก็บโดนเซตเก็บ
เพราะน่าจะ อ๋อเขาแค้นเราเมื่อวานอยู่ขวัญ ขวัญ
แค้นแค้นใช่ไหม
แน่แน่แน่ผมผมมาเกี่ยวได้อผมมา
เออ
เฮ้ยจะมาล้างแค้นหรอ
เกี่ยวได้
จะเวลาแค้นเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะผมบอก
ใจเย็น
เกี่ยวแล้ว
ก่อนเลย
ใจเย็นนะไอ้หนุ่ม
โอ้พี่นนท์เขาร้อนแรงมากเลยนะเนี่ยเขาไล่ฆ่าคนเอ้ยเอายังไม่ตายอีกเหรอตายไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ตาย
อืม
เอาแล้วใครอะตายอะ
น่าจะไอ้นี่ได้ น่าจะกดได้มันยังไม่ซ้ำไงแค่ดาวยังน่าจะเพื่อนน่าจะชุบได้
แค่ดาวแค่ดาว
โอ้โห
โอ้โห เซตมึงตายแน่
ตายยากตายเย็นจัง
เขาเล่นเจ
เออ
เค นะถ้าได้โหลดเอา
อะไรครับเนี่ย
ก็
เล่น เจเค
เหลือละเล่นเจเค
อ่ะพี่เอ้ยผมเล่นได้อยู่ เจ เค ผมก็เล่นได้แจ็คอะ
ใช่
สู้ได้อยู่
ใช่ใช่เมื่อวานเราเล่นเจ
ใช่เขาจะเล่น เจเอ
เคยันเลย
เค ยัดเลยเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานใครฆ่าเขาครับเขาน่าจะมาตามล้างแค้นเท่านั้นแหละ
พี่นี่แหละ
อ้าว
พี่เบน
<laughs> พี่นี่แหละ เก็บ เขาไปหมดตีเลย
The revived flight will arrive in one minute.
ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะเนี่ยนึกว่าพี่ขวัญนึกว่าพี่ขวัญไม่รู้จักกับพี่พวก
คือเขาเห็นพี่มาเขาก็เลยแบบอันนี้ปะ
ใช่
พี่เขานึกว่ารู้จักแต่กับพี่เอเนี่ยพี่ฟันเรา
ไม่
วิ่งไปประตูน
เขาเคยขอเข้ามาตอนที่หาเพื่อนในแชทโลก
ผมไปว่าพี่นี่หาเพื่อนแต่กับในแชทโลกเลยนั่นเนี่ย
โลนินอีกแล้วอะ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไม่ตรงกับชาวบ้าน
<laughs> โลนินอีกแล้ว
โนนิน
โลนิน
เมื่อกี้
วิ โอ้โหไม่ตกน้ำด้วย
น้องฟอนไปยิงเยอะอะ
โลนินผมยิงไปแค่สองตัวแล้วตัวเดิมผมไม่เกี่ยว
เออ
เนี่ยไอ้ ยีโอนานี่ก็ยังไม่ตายโอ้โห ผมน่าจะโดนยำเละแล้วล่ะ
ชัดแล้ว
ต่างชาตินะพี่ไม่ใช่คนไทยนะเนี่ยแค้นถ้าจะแค้นผมเขาน่าจะ
แขนต้นอะ ตรงเนี้ย
จริงๆตี้นี้เล่นดีมากเลยอ่ะ
ฟักทองน่าจะมาเยอะ ใช่เล่นดีพี่แต่เขาแยกกันอ่าเจอพี่คิงดอมชัดแล้วเขาดักผม
เมลี่
The safe zone is collapsing.
ชัดแล้ว
ระวังนะครับเขาอาจจะมาได้ทุกทุกเมื่อนะครับบอกว่าเขาขอดักผมอะ
โอ้ยไม่อยากยิงเลยไม่น่ายิงเลยเอายิงเดี๋ยวก็หยิบแจ็ค
อะไรอะพี่
เปล่าเมื่อวานพี่เล่นมันเห็นชื่อพี่แล้วมันปกติมันจะเล่น เอส เอฟ จี ไงเวอร์จินอะ พอเห็นชื่อพี่ปุ๊บ <laughs> จิบ เจ เค มาเลย เมื่อวาน
โอ้ยดีแล้วพี่พี่ไม่ตายอ่ะเจเคยิงแค่ไม่กี่นัดก็ตายแล้วพี่จริงๆอ่ะ
หนูต้องเล่นเจเคบ้างแล้ววันนี้
เออ
ใกล้ๆอ่ะนะ
ใช่พี่ไม่ใกล้ก็ยิงได้นะแต่ต้องใช้เอยต้องใส่
อัปเกรด
perk ไอเนี่ย perk ระยะ อัปเกรดเปิดนะใครเปิดนะพี่เบนซ์เนาะ
ใช่ใช่ใช่พี่เปิดให้เรา
เปิดไม่บอกเลย
เก็บได้
หลอนนะนะ ผมแอบหลอนนะฮะ
อืม
แอบร้อน ระแวงไปหมด
ระแวงดิพี่ เฮ้ยพี่ผมผมใช้นี่ได้
อะไรอ่ะ ใครมาร์กอะไรอะไรเหรอฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ย เอ เค สี่เจ็ด ครับ เอ เค สี่เจ็ด พี่ขวัญ ดูผมทำผมทำได้เฉย
The airdrop is coming.
โอ้โหทำไมมันติดได้อ่ะ
เฮ้ยเจ็ดมานะพี่เจ็ดมานะ นี่ใครก็ยิงผมไม่ได้แล้วผมมีตัวป้องกันระเบิดโอ้โห
เอ้ามันมันติดรถได้ด้วยอ่ะ
ไปครับผม ผมก็ไม่รู้พี่
มันติดรถเหรอ
ติดพี่ติดติดอ้าวเฮ้ยรถรถไม่แตก
ใช่ แล้วระเบิดมาระเบิดก็ไม่โดนเราด้วย
แต่มันมีเวลาการใช้อ่ะอ้าวโดนไม่โดน เฮ้ยติด
เจ็ดโดนเยอะนะ
เฮ้ยผมโยนโยนติดพี่ดูหลังผมดิพี่ดูหลังผมดิ
เวอร์จิวปะวะเนี่ย
เฮ้ยเจ็ดวนมาแล้วเจ็ดวนมาแล้ว
เนี่ย
ยิงเจ็ดหน่อยยิงเจ็ดหน่อยเจ็ดจะระเบิดแล้ว
โดดแล้วพี่โดด
เฮ้ยลงแล้ว
โดด
แล้วโดดแล้ว
ลงแล้ว
โดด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 
เดี๋ยวผมบุกให้เดี๋ยวผมบุกให้ นี่ผมมีตัวกัน
บนเขา
เฮ้ยหนูว่าใช่
ระเบิดอยู่
ไปไปไปบนเขา
หนูว่าเนี่ยเวอร์จิวแน่เลยเนี่ย
พี่ขวัญดูข้างหลังพี่
ตัวเนี้ย
เออ
ขวัญดูข้างหลัง
โอ้โทษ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 
พี่ขวัญดูข้างหลังรถผม
มาโลขวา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 โหนตะลิงไปแล้วโหนตะลิงไปตึกไอ้นู่นอัปเกรดไอ้ตี้มา
โอ้โหติดเฉย
น็อกตึก
เมติกหนีนะครับเมติกหนีนะ ระวังพี่ระวัง
น็อกสอง
เมติกมาหลังเมติกมาหลังเรียบร้อยพี่คิงดอมล่วงพี่คิงดอมล่วง
นี่แหละ มาแล้วเมื่อกี้
ใช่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 คิงดอมล่วงคิงดอมล่วงสลิงไปฝั่งนู้นคนนึงสลิงไปฝั่งนู้นคนนึงครับ
ใช่สลิง ตัวเจ็ตอะสลิง
คิงดอมล่วงนะคิงดอมล่วงนะ
ไม่เหมือนเขา เขาอืม เข้ามาแล้วเขาล่วงไปตรงนี้ป่ะเมื่อกี้
ไม่อันนั้นตัวอันนั้นตัวเมติกพี่อันนั้นตัวเมติกไอตัวที่มาตอนแรก
ใช่ตัวเมติก
สลิงมาทางนี้
ใช่ใช่
คิงดอมแตกครับคิงดอมแตกคิงดอมเคลียร์ครับพี่คิงดอมเคลียร์ ที่เขาน่าจะเหลือคนเดียวไม่แน่ใจ
ไม่ตอนตอน
เหลือคนเดียวป่ะเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไอ้ตัวเจ็ตนั่นแหละ
ใช่ตอนแรกอะเห็นนนมา
บนก็คือตัวนี้
ไอ้ตัวเจ็ตนั่นแหละ
ใช่ใช่
แหละพี่
พี่พี่ตัวตัวตัวเต็นนั่นแหละไอตัวกระต่าย ขาวอ่ะ
The airdrop is coming.
ใช่ป่ะของเจอเว่อร์จินป่ะ
ใช ไม่ตอนแรกอะหนูเห็นเขาอะสลิงมาหาเราเนี่ยมาครึ่งหนึ่งแล้วแล้วอยู่ดีๆอะมันวาร์ปออกไป ไม่รู้ว่าเขาไปไหน
ไอตัวไหนพี่เมติกหรือตัวกระต่ายหรือตัวไง
เนี่ย ตัวกระต่ายเนี่ยเขามาครึ่งหนึ่งแล้วอะ
ใครยังไม่เก็บ
อันนั้นคนนะพี่ออกเทคเลย
เขาลงฮอมาชาร์จแบบ
ลงฮอลงฮอมันชนละมุนด้วยพี่เมื่อกี้จะเฝ้าไหมหรือว่ารอก่อนหรือยังไงจะไปไหม
ไอ้นี่มากเลย แล้วแต่แล้วแต่ป้อนเลยครับแล้วแต่ป้อนเลยพวกพี่ได้หมดละ
แต่ถ้าปล่อยพี่คิงดอมไว้ถ้าเหลือของเนี่ยอันตรายมากเลยนะ
เออ ฟานโลดไปแล้ว ไปอัปเกรดแน่เลย
เขาโลเห็นแน่เลย
ออกแท็กเลยออกแท็กเออใช่ใช่ใช่พี่เขาอยู่เขาอยู่เหมือนจะเปิดอัปเกรดอะไม่แน่ใจใช่ปะ
แต่พี่ ปักเปล่า
ไม่แน่ใจมันบั๊กหรือเปล่า เฮ้ยแปลว่าทีมเขารอดนะพี่ทีมเขารอดนะ เขาบอกให้ออกแท็กอะเขาบอกให้ออกแท็กอะ
ใช่รอบคนหนึ่ง
อ้าว
ออกไหมหรือจะใส่รอ
หมดแล้ว
ปล่อยด้วย
ได้ได้แล้วแต่ป้อนเลยครับพวกพวกพี่ได้หมด <laughs> พวกพี่ได้หมด
เฮ้ยผมว่าไม่ปล่อยดีกว่า
<laughs>
มันอันตรายเรา
เออ
เรามียาอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวเจ็ตมาแล้วเนี่ยเจ็ตมาแล้วเจ็ตมาแล้ว
อืมนี่ไงมาแล้ว
เออ
ควันขึ้นแล้วนะพี่ควันขึ้นแล้วเรียบร้อย
เออ อันนี้ใครอ่ะไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเต้เต้ก่อนอันนี้นี่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าของเขามี skin ของเขามี skin
เราเฝ้าก่อนไหมเอ้ยใครมียาเปิดหน่อยฮะจะตายกันหมดแล้ว
ได้นะ
ปอปอนดอกแท็ก
อุ้ยทำไมเสียงยิงมันอยู่ในเมืองป่ะเมื่อกี้
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงใครอ่ะอย่ายิง
แป๊ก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 
เฮ้ยแท็กตี้เขาหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าอย่ายิงอ่ะ
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยน่าจะแท็ก
ไม่ทันละน่าจะเต้เขาน่ะ
เฮ้ยแต่เขายังคานอยู่เลย
ใช
น่าจะคานอ่ยู่เขาน่าจะมีเพื่อนอยู่เดี๋ยวน่าจะได้
จะเฝ้าต่อไหมครับหรือยังไง
ไม่ปล่อยหรอก
ได้หมดเลยได้หมดเลยแล้ว
ต่อเลย
เราเราเรา
แต่เลย
ต่อเลย
ต่อเลยต่อยาวๆเลยมียา
<laughs> โอ้โห
ทรมานเลยทรมาน
ต่อเลยครับ
ลงมากะใส่เต็มที่เลยนะเนี่ย
โหแต่ว่าแต่เมื่อกี้พี่พวกพี่เขาเสียจังหวะก็คือพี่เขามาติดบนเนี้ยถ้าไม่ถ้าไม่ติดนี่คือเราก็อาจจะแพ้เหมือนกัน ว่าฮอมันบังอะ
แล้วเขาเขาลงช้าด้วยเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาไม่ลงก่อนเขาลงมารวมๆกันนะมันยิงง่ายลงมาจังหวะเรายิงง่ายเมื่อกี้
ใช่ ก็ enjoy พี่นี่ก็เกือบตายพี่พี่อะไรที่เขาเดินมาตอนเนี้ยพี่หมูเอ้ยไม่ใช่พี่หมูดิ <laughs> พี่หมู ไม่ใช่ดิพี่อะไรนะพี่เบนซ์เออพี่เบนซ์ตอนแรกเห็นพี่เบนซ์เหมือนจะอ้อมมาทางนี้ป่ะพี่ไม่แน่ใจอะ
พี่หมู
พี่ยืนยิงตรงนี้เลยเมื่อกี้พี่ยืนยิงมุม่นี้เลยเออลงจากคอพี่ยืนยิงไปสองตัวเมื่อกี้
ใช แล้วตัวตัวเมติกพี่เขาเออ สไลด์ออกมาแล้วพี่
The revived flight will arrive in one minute.
เขาเหมือนจะยิงอ่ะผมก็สไลด์ตามมา เราเฝ้าไปก่อนพี่รออีกนาทีนึงเรามียาอยู่เราออกทันอยู่ ถึงแม้เขาจะมาได้เขาก็ต้องมาเจอะเพราะถ้าขับพวกมอไซค์มาอย่างนี้ไม่น่ารอดเหมือนกัน มอไซค์รถสปอร์ต
แท็กน่าจะหมดพอดีอะนาทีหนึ่งอะแท็กน่าจะหมดแล้วทั้งตี
ใช่ ถ้าหมดก็หวานเจี๊ยบแล้วแล้ว
เหลือไม่เหลือตีตีนั้นอยู่ตีที่ นี่ปอนต้องจัดการอยู่โรนินน่ะ
โลนินนี่ทำไมพี่ต้องเจาะจงว่าผมต้องจัดการเนอะ
ปอนไปยิงเยอะสุดอ่ะยิงที่เขาเยอะสุดอ่ะเมื่อกี้พี่ยิงไปตัวเดียวเองโรนิน
โดนวางยาแล้ว
โอ้โดนวางยาแล้ว แต่ละต่างชาติด้วยตีนี้เขาแยกกันไงพี่เขาเล่นกันไม่ค่อยสามัคคี
Chip terminal almost
เออ
กัน เราก็สบายพี่แครอทไม่มาพี่เดี๋ยวเลือดหมดนะ
ครับครับ
ยือเราเฝ้ายาวๆเลยเนี่ยรอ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 
อ่ะวงหมดพอดี สองวิน่าจะเกิด
โอเคพี่ไป
The safe zone is collapsing.
ไม่ได้ละ ฮอมาฮอมาฮอออกนอกวงมาลำหนึ่งฮอออกนอกวงมาลำหนึ่ง
อุ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มีคนมีคนมีคนดีนะก่อนไม่แตก
ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
ฮอมาฮอมานะ
มายัดนะครับมายัดนะ
เอาเอา
อ้าว
ล่วงหนึ่ง
ไอ
เรียบร้อยล่วงสองครับล่วงล่วงสองล่วงสองสโนว์บอร์ดสโนว์บอร์ด
้
ใครสโนว์บอร์ดใคร
Enemy down. Enemy eliminated.
ไม่รู้ที่รู้ๆผมเอายาก่อนตอนนี้เลือดจะหมดเหมือนกัน
โอ้โห เจ เค มันเอา เจ เค มาของนี้มี เจ เค
ไปพี่ไปไปไปเข้าวงก่อนเหลือพี่นนท์นี่เหลือพี่นนท์อยู่ยังเหลือพี่นนท์อยู่ ตีนี้เราปล่อยไป เขาเก็บแท็กได้อ๋อมายื้อแท็กแน่เลยเนี่ยผมว่าใช่มายื้อแท็ก
เข้าวงก่อนวงไกลแล้ว
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นอนอยู่นี่
เสียดายอ่ะงั้นขับขับก่อนนะขับก่อน
Coming.
ขับขับหน่อยครับขับหน่อยเสียดายเสียดาย
ลงเลย
ตายก็ตายวงนี่แหละ
หัวสลิงลงไปแล้ว
เรามียาอยู่
ขึ้นไปแล้ว
เออแตกเรียบร้อย
เฮ้ย
โอเ
พี่นนท์แตกพี่นนท์
เบอร์จิน
ค
แตก
The revived flight will arrive in one minute.
หมดตี้หมดตี้
เอ้ย
ออกออกออกยา
ฟาโลขอยาหน่อยฟาโลขอ
พี่ฟาโลพี่ฟาโล
ยายายา
เอาพี่ฟาโล
เออเออยายายา
ยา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  ไปพี่
ได้อยู่ได้อยู่ยี่สิบสาม
เออได้อยู่ได้อยู่ เราไม่ตายพี่เราไม่ตายเหลือแต่ตีโรนินแล้ว โอ้โหโรนินใช้แจ็คด้วย
เดี๋ยวเจ เค ด้วย
Airdrop has been delivered.
เอาแล้วพี่เขาจะ enjoy เสร็จเราแล้ว
Airdrop. Airdrop.
ผมว่าตานี้น่าจะสามัคคีกันขึ้นนะตีนั้นน่ะ
Airdrop.
เพราะตีนั้นเขาตายทีละคนแล้วเขาเสียระบบไง
ใช่
แต่ถ้าเขาไม่ตายเลยก็ ชีวิตเราละ
อืม อ่า
เอ
สดชื่นเข้าวงแล้วรู้สึกโล่ง
อกว่าจะรอด
<laughs>
เอา airdrop ไหมหรือยังไงครับผมว่าเอา airdrop ก่อน
พี่แม่
เฮ้ยมีมีตี้นะมีตี้นะมีตี้นะ
พี่ไม่เอาละเอาเลย
เดี๋ยวผมเอา airdrop ก่อน
อุ้ยข้างล่างมีตี้มีมีตี้ข้างล่างอ่ะ
เอเอแม่ชีสีดำครับแม่ชีสีดำ แม่ชีสีดำยิงผมอยู่เอาเลยพี่เอาเลยเออแจ๋ว ระวังนะพี่มาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะ airdrop ยังเหลือหนึ่งครับ airdrop ยังเหลือหนึ่งเก็บเลยเก็บเลยก่อนที่จะไม่มีโอกาสเก็บเผื่อมีคนแย่ง
Airdrop is coming.
ไม่ใช่ตายนะครับ เฮ้ยไอตีเดิมเลยไอตีโรนินไอตีโรนิน โรนินแตกโรนินแตกหนึ่ง
เจ็บ
Enemy down. Changing back.
อยู่หลังหลังนี้ตัวหนึ่ง
Enemy.
Enjoy ครับผม enjoy ครับผม
ใช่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 
enjoy ครับผมเรียบร้อย enjoy ครับผม
พวกนี้ยัดโหดเหมือนกดใครมา
เออ
เฮ้ยใครปาระเบิดวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้เขาเล่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะเนี่ยตีนี้รู้ว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดดีนะเอ้ยใครใครจะเอา airdrop รีบเอาก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีนะเดี๋ยวไม่มีนะ
Airdrop there.
เออพี่ไม่เอาแล้วพี่เอา เจ เค ของตีเมื่อกี้มา ละ
The revived flight will arrive in one minute.
พี่แครอท ไปเอาได้นะพี่เพราะว่าเดี๋ยวของเผื่อไม่ครบไงเดี๋ยวจะเล่นยากเดี๋ยวผมจะเฝ้าโรนิน
โอเคโอเค
อย่าให้เกิด
<laughs> ไปอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนะบอกเลย
เฝ้าเราจะเฝ้าอีกแล้วเราจะเฝ้าอีก
อย่าให้เกิด
เราจะเฝ้าอีก ที่คิงดอมก็น่าจะหมดแล้วพี่เขาน่าจะมากับพี่นนท์ โอ้โอ้โอ้
เจ เคหมดเอ้ยเอ
Down to the last five teams.
เคหนึ่งหนึ่งเจ็ดหมดเลยเนี่ย
ใช่พี่ตีนี้เขารู้ว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดดีไง
จริง
อืม
โอ้เจอแจ็คผมไปไม่รอดเลย
ๆโอ้โห
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่นู่นอยู่นู่น
ทุกคนมีเกาะกันไหมน่ะ
Is almost ready.
บอดคนอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีใครมีก่อเลย ก่อใหญ่นะ
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้
หลังนี้
เรียบร้อย enjoy ครับผม
สวย
เออ ผมล้างตัวแป๊บเหงื่อซกแล้วเดี๋ยวล้างตัวในน้ำแป๊บ
ปาโล หน้าปาโล
เออ
The safe zone is collapsing.
เหงื่อซกเลย
The airdrop is coming.
ไหนเนี่ยอันนี้นี่ ยายาอยู่ตรงนี้นะหนึ่งอัน
เอาครับ
โอเคครับ
โอ้อันเดียวเองเหรอผมว่าผมไม่น่าพอผมต้องเอาใช้สักสิบอัน <laughs>
ไม่ต้องเก็บระเบิดไม่ต้องเก็บอะไรแล้ว
มาพี่เบนซ์พี่เบนซ์อ่ะคนละอัน
อ๋อของครับ
เดี๋ยวเอาไปให้พอโลด้วย
โอ้พี่ไม่มีใครขับรถเนี่ยผมเลยเหรอเดี๋ยวหัวผมหลุดนะเนี่ย
ครับ
แป๊บนึง <laughs> เอาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไป
<laughs>
โอ้โหนั่งท้ายรถอัพแบบไม่มีใครขับไว้เลยโอ้โหเสียงหัวหลุดมากเลยสวัสดีครับผม
เสียงหัวหลุดด้วยเหรอ
ใช่พี่เวลาผมโดนยิงหัวผมจะบอกว่าหัวหลุดหัวหลุด
<laughs>
ผมว่ามาเฝ้าตรงนี้กันก่อน เผื่อมีไงเผื่อเอาโพสมีแต่เอาโพสไม่เก็บไอ้ดอกผมว่าอาจจะไม่มีนะโหอันนี้ เอ็ม เอหนึ่งหนึ่งเจ็ดเล็งช้ามากเลย
ใช่ ใช่ยกช้ามากเลยเนี่ยของพี่เก็บมาก็ยกช้า
เอาฟอลโลไปนู่นอีกแล้ว
ของของตีนี้คือยกช้ามากเลย เขาแต่งยังไงของเขาอยากรู้
ยังไม่
โอ้โหแต่งอะไรเนี่ยแต่งลดความคล่องตัวแล้วเอาแม่นยำระยะยิงควบคุม แม่นยำเออของผมเอาคล่องตัวแล้วก็ควบคุมระยะยิงแม่นยำไม่ค่อยเอาเพราะแม่นยำผมว่ามันเกี่ยวกับไอ้เนี่ย มันเกี่ยวกับการโนสโคปยิงอะแม่นยำ
อืม
หรือว่าอาจจะลดการกระจายลูกกระสุนอะไรเงี้ยพี่
พี่ว่ามันต้องอยู่ฝั่งนี้ว่ะฝั่งเนี่ยไอ้เมืองเนี้ยแหละที่เราอยู่ตอนแรกอะข้างหลังอะข้างหลังอะปาโล
นิวเคลียร์ อุ้ยอุ้ยมีคนโดนใหม่พี่สาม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 
อุ้ยนี่ไงมีตัวลงใหม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบนเลยข้างบนพี่เบนซ์
เจ็บเจ็บเจ็บสวย โอ้ยไอเคหนึ่งหนึ่งเจ็ดจริงยากจังแต่งอะไรวะเนี่ยจะไปดีด
ต่างชาติเขาแต่งแปลกอะพี่เขาแต่งเหมือนเอาชีวิตจริงเล่นอะ
เออ ดีดจัดเลย
โทษทีครับ
เอ้า คนนั้นอะ
โทษทีครับพี่แครอท
ใช่ใช่
ขอโทษครับผมขอโทษที่ลา
อืม ยิงไป
ยิงเกือบตายผมเป็นวีรบุรุษนะสุดท้าย
จ้า
แถวนี้ผมว่า น่าจะมีอยู่นะผมว่าแถวนี้อาจจะมี
Enemy is near. I'm guarding the spot.
พี่กำลังจะไปดูเอง
The airdrop is coming.
โอ้ระวังนะพี่เบนซ์เผื่อจ้าเอ๋เจอสองคนเรียบร้อยเลยพี่โดนลุม อุ้ยแต่โรนินยังไม่ตายนะโรนิน
พี่รีไวท์ออกแล้ว
แจ็ครีเจนยังไม่ตาย
Chip terminal is almost ready.
นะ
เออใช่ใช่
โอ้
Airdrop has been delivered.
โอ้โนนายยังรอดอีกเหรอเพื่อนฉันรับไม่ได้ เฮ้ยผมว่าต้องอยู่แถว
ฟาโลตัวที่
เจอ
แถวไหน
มันลงบนหลังคาฟาโลยิงมันแล้วใช่ปะ
มีใครเห็นลูกบอลลูกโป่งมั้งไหม ลูกโป่ง
ลูกโป่งไม่เห็นโดดนะพี่ลูกโป่งไม่เห็น โดด
The safe zone is collapsing.
ถ้าจะเห็นก็ต้องมองไกลๆพี่ไกลๆแบบสูงสูงสูงเท่าเนี้ยสูงแถวๆตรง เนี้ย
Enemy is near.
ผมว่าอาจจะอยู่แถวเนี้ยแหละแถวๆริมฝั่งเนี้ย
Never mind.
ถ้าไม่ก็แถวแถวฝั่งไอ Overground ไม่ฝั่งไอ Outpost ก็ฝั่ง Overground ผมว่ามีแค่สองฝั่งเพราะฝั่งนิวเคลียร์เราเคลียร์แล้วไงพี่ฝั่งนิวเคลียร์เราเก็บหมดแล้ว
ใช่
อยู่นี่อยู่หน้าหนู
กี่คนครับกี่คน
กำลังไป
หนึ่งตัว
กี่คน หนึ่งตัวโอเคหนึ่งตัว
เอ้ยใช่เลยตัวละคร mythic เลยไม่ใช่ mythic พูดผิด legend
Only two teams left,
โอ้เรียบร้อยโอ
getting close to victory.
้ โลนินนายยังรอดอีกแล้วเนี่ยโลนิน เดี๋ยวเดี๋ยวหาโลนินนะ
หมอบอยู่ไหนวะเนี่ยบนมีใครบนอยู่บนหลังคาไหมได้ดูบนหลังคา
เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ผมมีสลิงอยู่
หนูดูแล้วไม่มี
โอเค
ไม่มี
อยู่ในบ้านนี้ปะมันออกมาในบ้านลงบีบนะออกมาต้องออกจากบ้านนะอยู่ในบ้าน
ไม่ใช่ว่าอยู่บนนี้นะเนี่ย
โอ้บนนี้
เนี่ยกลัวอยู่มันในเหลือง
บนนี้มันงานงอกเลยนะเนี่ย
บนสีเหลืองๆน่ะ เนี่ยบนสีเหลืองๆเนี่ย
ลูกโป่ง ไม่ก็ป้ายป้ายหา
เดี๋ยวหนูขึ้นให้
Roger that.
เสียงอะเอ้ยไม่ใช่ป้ายหาเสียงป้ายขายไอติม
Enemy spotted.
เนี่ยจริงๆด้วยฟาโรใช่ปะ
เจอเหรอพี่ เจอใช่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 
เออจริงจริง
บนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอไอตัวโรนินนะไอตัวโรนินแจ็คไอตัวโรนินแจ็คจำตัวละครได้ น่าจะใช่อะ
แล้วก่อนพี่ตามหลังอยู่เนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยหัวแตกอ้าวโรนินตายเฮ้ยโรนินไม่เจอ
อ่า
ไม่นะ
ไม่ใช่แล้วอันนี้
โรนินนายตายไปตั้งแต่ตอนไหน